แต่จำเนื้อไม่ค่อยได้นะ เฮ้ เราต่างก็รู้ดี เธอเองก็มีใคร และฉันก็มีของฉัน ฉันรู้ว่าผิด ฉันคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ เธออาจจะเหมือนไฟ ฉันเหมือนกับน้ำมัน ทิ้งไว้ไกลกันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่าง เผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม เราต่างก็รักกัน ฉันนั้นต้องการเธอ และรู้ว่าเธอก็ต้องการฉัน ฉันรู้ว่าผิด ที่คิดไปอย่างนั้นและไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเลย เธอกลับไปเสียเธอ ขอร้องอย่ามาเจอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นฉัน และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลามต่อจากวันนี้ จะเป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้นก็คงจะพอแล้ว Yeah.
เดี๋ยวท่อนต่อไปช่วยร้อง ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอ คิดให้มันมากกว่านี้ มากกว่านี้ ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, baby. อะไรนะ อ่ะ น่ารักอ่ะ น่าเลยอ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็เริ่มจะเข้าสู่สภาพลานเบียร์อีกแล้วมีคนถือกระดาษทิชชู่และขอเพลงมาให้เรา ดูไปดูมานึกถึงอาชีพเก่า ก่อนจะเล่นอ่านอีกสักอันหนึ่ง อ้าว ไปไหนอ่ะ เอาเอากลองหายเว้ย อ่า อันนี้ชอบด้วยมีภาพวาดด้วย วันนี้เรามา ล่องเจ้าพระยาแสนสุขสันต์ดิวเดอะสตาร์ห้าพามาทำบุญกันครบเก้าวัดหนึ่งวันทำใจสบาย ผมมือให้น้องหน่อย โอ้ย ยาวจัง ไปเรื่อยๆเอื่อยแผ่วแววเสียงคลื่น อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดต่อไป สกุณาเรารื่นชื่นหนักหนา สกุณา เพลงนี้ช่วงดีๆ เพลงคืออะไรอ๋อเพลานี้ feedback ดีมาก เพลานี้ช่วงดีๆมะโรมา ทำสรรหาบุญมาดี ชี้ผลบุญ กว่าเก้าวัดที่ถูกจับประทับจิต ทั้งความรู้ความคิดชีวิตหนุน ทั้งแดดอ่อนลมเย็นเบาช่วยเกื้อกูล สำเร็จบุญได้ด้วยคุณบุญนำมา บุญวันนี้ใช้กี่ปีอีกกี่ชาติ ดูเป็นคนคิดการไกลมองไปถึงอนาคตข้างหน้า ถึงจะหมดถึงจะพราก อะไรวะ คณะหนุน คณะหนุนคณะหนุนไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดผมพูดผิดบอกผมด้วยนะ ก็แล้วแต่โชคชะตาและผลบุญที่ได้ร่วม ที่ได้ร่วมช่วยจิตบุญคุณที่ทำ หลังจากนี้ชีวิตดีมีผิดแน่ก็บอกแล้วว่ามันยาวจะมาเร่งอะไรล่ะ เอาใหม่เลยต้องอ่านตั้งแต่ต้นนะเนี่ย ต้องอ่านตั้งแต่ต้นเลย เรื่อยๆเอ่ย ตัวเอามาเอามาเอามาเอาบทเดียวบทเดียว หลังจากนี้ชีวิตดีมิผิดแน่หากรู้แท้ความคิดจิตกุศลความคิดชั่ว หากรู้ตัวมิอับจนมันต้องมี accent ไงต้องมีความรู้สึกข้างใน สิ่งกุศลนำชีวีมาดีเอ่ยเออ ลักษณะ